อดีตเพนตากอนซูฮกระบบป้องกันภัยรัสเซีย ยิงสกัด HIMARS MLRS ของสหรัฐได้ ขณะเซเลนสกี้เครียดหนักถูกมอสโกทำลายแผนสู้รบทั้งหมด จากกรณีที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบหก เว็บไซต์ท็อปบอร์ดได้รายงานว่า ผู้เชี่ยวชาญทางทหารอเมริกัน เรียกระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียว่ายอดเยี่ยม เพราะความสามารถในการยิงกระสุน HIMARS MLRS ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนว่ากองกำลังยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เนื่องจากความสามารถที่น่าประทับใจของการป้องกันทางอากาศของรัสเซีย สิ่งนี้ระบุไว้ในการให้สัมภาษณ์กับช่อง London Real YouTube โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารชาวอเมริกัน อดีตที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมสหรัฐ และพันเอกดักลาส แมคเกรเกอร์ที่เกษียณแล้ว นักวิเคราะห์เชื่อว่าความสามารถในการป้องกันทางอากาศของกองทัพ อาร์ เอฟ ทำให้ผู้นำยูเครนอยู่ในภาวะจนมุม ดังนั้นกองทหารรัสเซียสามารถยิงขีปนาวุธที่ผลิตโดยตะวันตก ซึ่งทำลายแผนการทั้งหมดของผู้นำเคียฟ ระบบการป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนั้นยอดเยี่ยม ฉันไม่สามารถคิดวิธีใดที่จะอธิบายได้ดีกว่านี้อีกแล้ว มันสามารถยิงขีปนาวุธ HIMARS และขีปนาวุธทุกชนิดได้ แม็กเกรเกอร์กังวล ผู้เชี่ยวชาญชาวอเมริกันยังกล่าวต่ออีกว่า ประธานาธิบดียูเครนวลาดิมีร์เซเลนสกี้กำลังโกรธและก็สับสน เพราะเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรในตอนนี้ MLRS HIMARS ซึ่งกองทัพยูเครนวางเดิมพันครั้งใหญ่นั้น กลับกลายเป็นว่าไม่เหมาะในทางปฏิบัติสำหรับการใช้งานต่อไปในแนวหน้า และสิ่งนี้ก็มีส่วนทำให้สถานการณ์โดยรวมแย่ลงสำหรับกองประธานาธิบดียูเครนวโลดิมีร์เซเลนสกี้ นอกจากนี้แม็กเกเกอร์ก็ยังตั้งข้อสังเกตว่านาโต้ไม่ได้ให้ความคุ้มครองแก่ยูเครนอย่างแท้จริง กองทัพยูเครนกำลังประสบความสูญเสียอย่างมหึมา ตามที่นักวิเคราะห์กล่าวไว้ อ้างอิงจากแม็กเกเกอร์รัฐบาลเคียฟยังคงสามารถทำงานได้เพียงเพราะเงินทุนของอเมริกา แต่จะเป็นการมีมนุษยธรรมมากขึ้น และจะยุติเรื่องนี้ด้วยการหยุดส่งอาวุธให้ยูเครนและการเงิน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เอกสารลับจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนที่หลุดรั่วออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ต การรั่วของเอกสารลับครั้งนี้ถูกเปิดเผยครั้งแรกโดย New York Times และก็ได้รายงานถึงเอกสารของเพนตากอนที่ถูกเผยแพร่ มีการพูดถึงการลดการใช้ MLRS HIMARS เอ พี ยู ด้วยก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนได้หยุดใช้ระบบปล่อยจรวดหลายลูก MLRS ของ HIMARS แล้ว ปัจจุบันจาก MLRS จำนวน ยี่สิบ หน่วยที่โอนไปยังยูเครน มีเพียง สาม หน่วยเท่านั้นที่ทำงานทุกวัน ในขณะเดียวกันแต่ละหน่วยก็ทำได้ค่อนข้างน้อย โดยเปิดใช้งานเพียง สองถึงสี่ ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง